สองข้างไม่โป๊ะเลยคือแบบดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จูนนะคะ จูนมาที่ Awikaclinic นะคะ เพราะว่าจูนมีความกังวลเรื่องขมับของตัวเองมากเลย ด้วยความที่เราเป็นคนหน้าเล็กอะเราต้องรวบผมตลอดเวลา แล้วเวลาที่เรารวบผมมันก็จะเห็นขมับแบบชัดมาก จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ว่าขมับจูนอะตอบแบบตอบมาก ก็เลยอยากลองมาปรึกษาคุณหมอดูค่ะว่าวันนี้จะเป็นไงบ้าง เติมขมับทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากเราเติมขมับให้เต็มแล้วเนี่ย ตาเราเนี่ยมันยกขึ้นด้วยทำให้แบบตาดูเฉี่ยว รู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ได้หน้าใหม่ที่แบบใช้ไรกว่าเดิม แล้วก็เพิ่มโหงวเฮ้งให้ตัวเองด้วยค่ะ